สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้จะเป็น 30 ประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ใช้บ่อยมากเลยค่ะ ประโยคแรก ฉันจ่ายเงิน I pay the bill. I pay the bill. ฉันจ่ายเงิน ฉันจ่ายเงินสด I pay by cash. I pay by cash. ฉันจ่ายเงินสด ประโยคที่ 3 ฉันจ่ายด้วยบัตร I pay by card. I pay by card. ฉันจ่ายด้วยบัตร ประโยคที่ 4 ฉันกลับบ้าน I go home. I go home. ฉันกลับบ้าน ประโยคที่ 5 ฉันไปซื้อของ I go shopping. I go shopping. ฉันไปซื้อของ ประโยคที่ 6 ฉันไปทำงาน I go to work. I go to work. ฉันไปทำงาน กำลังเดินทาง อยู่ระหว่างทาง On the way. On the way. กำลังเดินทาง อยู่ระหว่างทาง On the way. ฉันขึ้นรถไฟ I get on a train. I get on a train. ฉันขึ้นรถไฟ ฉันขึ้นแท็กซี่ I get in a taxi. I get in a taxi. ฉันขึ้นแท็กซี่ ฉันเข้าใจแล้ว ประโยคที่ 10 I got you. I got you. I got you. ฉันเข้าใจแล้ว ประโยคที่ 11 ต้องไปแล้วนะ Got to go. Got to go. Got to go. ต้องไปแล้วนะ Got to go. ประโยคที่ 12 โทรกลับฉันด้วย Call me back. Call me back. โทรกลับฉันด้วย Call me back. ประโยคที่ 13 ฮะ อะไรนะ อีกทีสิ พูดอีกที Come again. Come again. ฮะ อะไรนะ พูดอีกทีสิ Come again.
ฉันผิดเอง My bad. My bad. ฉันผิดเอง ประโยคที่ 15 เกือบเสร็จแล้ว Almost done. Almost done. Almost done. เกือบเสร็จแล้ว ประโยคที่ 16 ดีแล้วแหละ Good for you. Good for you. ดีแล้วแหละ ดีกับเธอแล้วแหละ Good for you. หายเร็วๆนะ Get well soon. Get well soon. หายเร็วๆนะ ประโยคที่ 18 ดีขึ้นเยอะเลย Much better. Much better. ดีขึ้นเยอะเลย Much better. ประโยคที่ 19 ทำไมล่ะ How come? How come? ทำไมล่ะ How come? ประโยคที่ 20 มีจำนวนเท่าไหร่ How many? How many? มีจำนวนเท่าไหร่ How many? มีกี่อัน How many? นานแค่ไหน How long? นานแค่ไหน How long? ไกลเท่าไหร่ ไกลแค่ไหน How far? How far? ไกลเท่าไหร่ ไกลแค่ไหน How far? แล้วคุณล่ะ How about you? How about you? แล้วคุณล่ะ How about you? ประโยคที่ 24 ตามสบาย ตามสบายเลยนะ Take your time. Take your time. Take your time. ตามสบาย ไม่ต้องรีบ ตามสบาย Take your time. Take your time. ไม่เจอกันนานเลยนะ Long time no see. Long time no see. ไม่เจอกันนานเลย Long time no see. ยินดีด้วย Congratulations. Congratulations. ยินดีด้วย แน่ใจเหรอ เธอแน่ใจเหรอ Are you sure? Are you sure? แน่ใจเหรอ Are you sure?
28 อย่าเพิ่งไป Don't go yet. Don't go yet. อย่าเพิ่งไป Don't go yet. อย่าเพิ่งไป ประโยคที่ 29 ล้อเล่น Just kidding. Just kidding. ล้อเล่น ประโยคที่ 30 ไม่มีทาง No way. ไม่มีทางอะ No way. ไม่มีทาง ครบ 30 ประโยคแล้วค่ะ ใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอสอนประโยคสั้นๆเพิ่มอีก เขียนบอกได้ในคอมเมนต์นะคะ สนับสนุนซัพพอร์ตกันได้นะคะ กด thanks กด give กด subscribe กด like กดแชร์นะคะ ทั้งในช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยทั้ง 3 ช่องทางนะคะ คือเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.